สวัสดีครับ snp ลองทำดูครับ วันนี้ก็มี cbr หกห้าศูนย์ นะครับ สีใหม่ มาส่งนะครับที่ศูนย์ก็จะมีสีแดงนะครับ ลายใหม่นี่ นะสีแดงลายใหม่สวยมากนะครับ แล้วก็จะมีสีดำเป็นดำส้มนะฮะ ก็จะเป็นน้ำเงินนี่เลย สีนี้เลยสวยมาก เงินเงา ครับ สีนี้เลย โปรโมชั่นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดือนนี้นะครับก็จะเป็นฟรีทะเบียนพรบประกันภัยนะครับ แล้วก็มีส่วนลดให้อีก หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ Honda bigwing พระรามห้านะครับ มาดูรับชมตัวจริงกันได้นะครับ ที่นี่นี่ ถ่ายย้อนแสงอาจจะมืดนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้เลย